สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พบกับผมมิซูพระรามสองนะครับ วันนี้จะพามาดูเจ้าสีบรอนซ์เงินนะครับ กับการแต่งในเรื่องตัว VIP กระจังหน้าเอาผาดพร้อมชุดแต่งของ Nexter นะครับ กับโปรดาวเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวมีอะไรบ้าง เดี๋ยวพาไปดูในคลิปนี้กันเลยครับ สีบรอนซ์เงินนะครับ แต่งยังไงให้หล่อมาดูคลิปนี้นะครับผมมีแนวทางการแต่งให้ดูนะครับ กับเจ้าตัวรถสีบรอนซ์เงิน สีบรอนซ์เงินนะครับ สามารถแต่งในเรื่องตัวโลโก้เนี่ยให้เป็นสีเงินหรือว่าสีดำก็ได้นะครับ พร้อมในเรื่องตัวชุดแต่งที่เป็น VIP ของตัว Alphard หรือ X Pard นั่นเองนะครับ แล้วก็ในเรื่องตัวชุดแต่งของ Nexter นะครับ ชุดแต่งเรามีหลายแบบหลายแบรนด์ให้เลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Rider M Victor Nexter นะครับ ชอบแบบไหนมาคุยกันได้ครับผม ด้านข้างนะครับกับในเรื่องตัวตัวเบ้ามือจับนะครับ เรามีหลายแบบให้เลือกนะครับ ตัวนี้เป็นตัวอย่างในเรื่องตัวเบ้ามือลาย Kevlar นะครับ ใครที่ชอบแบบนี้ก็บอกกันได้นะครับ รวมถึงในสเกิร์ตด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องตัวทรงแบบนี้ของ Nexter นะครับ สีเงินตัดด้วยเส้นตัดด้วยสีดำและเส้นเส้นแถบสีแดงครับผมพามาดูด้านท้ายนะครับ กับในเรื่องตัวชุดที่เป็นชุดแต่งทรงท่อกลมคู่นะครับ พร้อมกันในเรื่องตัวเซ็นเซอร์ด้านท้ายความปลอดภัยให้อีก สอง จุดครับผม ครับวันนี้พาไปดูหวังว่าจะถูกใจทุกคนนะครับ กับการแต่งในเรื่องตัว New Xpander สองพันยี่สิบสอง สีบรอนซ์เงินคันนี้นะครับ หากชอบแบบนี้นะครับโปรดาวเริ่มต้นตอนนี้นะครับที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ใครที่สนใจโทรหาพระรามโอพระรามสองได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้ หรือว่า add ไลน์ลิงก์ไลน์ที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ อยากได้แบบไหนเข้ามาคุยกันนะครับโอยินดีจัดให้นะครับ วันนี้คงฝากกันไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ลากันไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ